ขอให้หายไวๆขอบพระคุณค่ะ ผู้ชายเมื่อเช้าคือใครคะที่ไหนคะ ในบ้านฟ้าหรอ คือความรักที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะ ความรักวะสั้น ทำไมกล้าใช้คำนี้เพชร ความรัก จริงไหมที่คำว่าหน้าแม่ต่อต้านเครื่องสำอางจริงค่ะ แม่เป็นคนที่แต่งหน้ากับคนอื่นแล้วไม่สวยเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าเองแล้วสวยทุกคนงงไหม ไม่ได้ขึ้นอืดค่ะเพิ่งตื่นนอนค่ะลูก เพิ่งตื่นนอนเตรียมไปทำงานบ่ายโมงค่ะ อ๋อเรื่องกินยาไม่ต้องห่วงนะเพชรกินเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ มีถ่ายรายการลูกวันนี้ เขาขอคิวมาบ่ายสาม ล้างหน้าโฟมล้างหน้าซื้อ1แถม1ค่ะ สดใสจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ โอ๊ยตื่นมาอากาศดีเวอร์ อากาศที่เพชรเลือก สดใสสุดๆ น้ำพริกหนังไก่กรอบกดตะกร้าเลยค่ะแล้วก็โฟมล้างหน้าโกสกินค่ะ ให้กูดูก่อนกดอย่างอีบอกให้กูขึ้นตะกร้า ยังไม่ได้สักออเดอร์ตอแหลอีกแล้ว ตอแหลอีกแล้ว แม่ติดเตียงลูกแม่ติดเตียงเหรอแม่เพิ่งตื่นลูกอีโง่ อะไรมาติดเตียงคะ กูเพิ่งตื่น ดีแค่ไหนแล้วกูตื่นปุ๊บกูก็คุยกับแฟนคลับปั๊บ พิมพ์ดีๆได้ขี้เกียจบล็อกคนแต่เช้า อาฟูจิกดยังลูกเมื่อกี้บอกกูขึ้นตะกร้า ซันเดย์ซันใจกด ตอแหล ตื่นเช้ามากอ๋อชีวิตการปรับเปลี่ยนชีวิตค่ะ ตอนนี้กลายเป็นสาว healthy เป็นผู้หญิง healthy ค่ะ ไปกองถ่ายบ่ายโมงลูกต้องถึงกองถ่ายบ่ายสาม จริงๆออกบ่ายสองก็ได้พอดีเป๊ะ พรุ่งนี้แม่ไปบางแสนนะลูกแล้วหนูจะกินอะไรล่ะแม่ วันนี้แม่เสนอเมนูให้หนูสักเมนูสิคะ ก่อนหนูไปทำงาน แม่เติร์กวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ ไข่เจียวดีไหมคะแม่เติร์ก ไข่เจียวราดซอสดำได้ไหมคะ แม่สุขภาพไม่ดีแต่ยังทำงานได้เอาอีนี่ หนูเคยเห็นคนป่วยที่ไหนเขานอนซมกันลูกเขาต้องทำงานค่ะ แม่ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงอีดอกก็แค่งูสวัดแห้งแล้วก็จบ ไม่ใช่โรคติดต่อลูก ไข่เจียวหมูสับราดข้าวโรยซอสดำเลิศๆซอสดำเท่านั้น จะได้ตื่นอาบน้ำอาบท่า ออกเดินทาง ไปกี่วันลูก ไปบางแสนกี่วันคะ ซอสดำคือ ซอสแม็กกี้ไหม ซอสดำๆที่ไม่ใช่น้ำปลา ซอสฝาเขียวฝาเหลืองอะ ผักซีอิ๊วค่ะ ใครจะไปแดกซีอิ๊วกับ ข้าวไข่เจียวโอ๊ย เออ นั่นแหละเขาเรียกซอสภูเขาทอง ฝาเขียว เลิศเลิศ Road to Meet ACDC 2025 จริงไหม ใครวะเนี่ย อีเพชรชี่ดาราโนหนึ่งเนี่ย วีกิจเหรอ โอ้ยแล้วดูรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์แรงมาก อีดอก รูปโปรไฟล์คืออะไรอ่ะ <laughs> เลิศรูปโปรไฟล์แรงมาก เพชรชี่ดาราโนหนึ่ง เลิศ รูปโปรไฟล์คืออะไรอะหญิง ช่องหลักกว่าจะรายได้ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ อ๋อ ต้องมีช่องโปรโมทผลงานเลิศ Road to หรอ รูปโปรไฟล์คือตำแหน่งรอแล้ว หรอ อุ้ยแรงอ่ะ ขอเข้าไปดูก่อน อุ้ยวีกิจมันแรงว่ะ ขอดูชื่อช่องก่อน Road to เพชรชี่ดาราโนหนึ่งเลิศ โอ้ยตายละ ขนาดป่วยทั้งทำงาน เอาอีนี่ เงินลูก หนูรู้จักคำนี้ไหมคะ เงินเท่านั้นที่ knock everything ขอเข้าไปดูรูปโปรไฟล์ชัดๆก่อน โนหนึ่ง superstar in Asia Pacific เลย พี่เพชรป่วยเป็นอะไร เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
What you talk about? Why you talk live life visit เชียงราย live life visit ยะลา Because you have mindset ชั้นต่ำกูจะมีปากอยู่ยะลาหรือกูจะมีปากอยู่เชียงรายก็เป็นเรื่องของกูค่ะ แต่กูไม่ได้มี mindset ที่ชั้นต่ำอย่างมึง You know you very bad version and very bad mindset because you
วันนี้วันนี้ทุกคนนะคะ โอ้กูหาวอีกแล้ว เพชรชี่ดาราโนหนึ่ง เพชรชี่ดาราโนเลิศทำไมมีสองอันวะเพชรชี่ดาราโนหนึ่ง เพชรชี่ Road to Miss NCDC 2025 อ๋อ โอเค แล้ว
ค่ะวันนี้นะคะจะเป็นสบู่
ขึ้นไลฟ์สิพี่เป็น จะได้ความดันสูง มาเลย <laughs> ไลฟ์นานไม่ได้ อันนี้จริงจังนะเนี่ย รักเรามันเก่าแล้ว
เสียงตอแหลนะอีพี
ไม่เคยเก่าเลยครับที่รัก
เสียงอีพีมันตอแหลนะวิ
พูดนะ เวลากินข้าวอ่ะ เฉพาะในไลฟ์สด ขอโทษด้วยนะ
อร่อยอ่ะ อร่อย
อร่อยเหรอคะ อร่อยมากไหมลูก ที่สุด
อยากมีลูกว่ะ อยากรับเด็กมาเลี้ยงสักคนหนึ่ง เห็นเขามีลูกแล้วได้กระแสกันอยากมีลูกบ้าง
ต้องกินยาไหมหรือว่าอะไร
เจอตัวจริงพี่เพชรแล้วค่ะหนูเห็นมากับตา นางเป็นคนผิวสองสี ก็เอามือพี่เขาอะมาจับขาตัวเอง หลังจากนั้นแหละ
อะไรอีกอะลูก
How are you?
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา นี่คือวิธีการลดความอ้วนของเราสองคนนะคะ 3 4 5
ลาวมากเมื่อก่อนโอ้ยกูทำตัวไร้ค่า พี่ตองเหมือนหงอคงเวอร์ คลิปเก่าๆมันก็ไปขุดมาเนาะ
ต้องขอบคุณพี่เพชรมากเลยนะครับ ขนาดนอนป่วยไม่สบายยังช่วยโฆษณาสินค้าแบรนด์แม่อนงน้ำพริกปลาร้าและน้ำพริกปลาร้าทอดแบรนด์แม่อนงนะครับพี่เพชรเป็นคนขยันและสู้งานจริงๆครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมอยู่ทางออสเตรเลียส่งกำลังใจไปให้หายป่วยเร็วๆนะครับพี่กลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมนะครับพี่เพชรมาขายของกันต่อนะครับ FC รออยู่นะครับต้องขอบคุณพี่เพชรมากเลยนะครับขนาดนอนป่วยไม่สบายยังช่วยโฆษณาสินค้าแบรนด์แม่อนงน้ำพริกปลาร้าและน้ำพริกปลาร้าทอดแบรนด์แม่อนง
คนนี้เขารวยแล้วเขาขยันขยันเนาะ
ไม่ต้อง ห่วง
เพชรชอบความขยันเขานะ
เรามี
เธอไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาให้เธอจะรู้ว่าบนโลกนี้มีเธอคงไม่รักใคร คนนับล้านก็สู้เธอไม่ได้เลยจะไม่มอง เธอไปอยู่ไหน
โอ๊ยกูขำตัวเองทุกวัน
อย่าให้มันเกินไปลูกโอ้ตายแต่ละคนคอมเมนต์ให้เกียรติพ่อแม่สั่งสอนพวกหนูมาเป็นผู้ดีหน่อย ทำตัวไร้ค่าแต่ละคอมเมนต์เหมือนอีพวกลาดพวกคัน ทำตัวไม่แพงมึงเป็นแฟนคลับแม่ได้ยังไงลูกห้ามหิวผู้ชายออกนอกหน้า เราคือผู้ดี คันก็คันให้มันอยู่ในรั้วในวัง อย่านอกกรอบ
199
พูดอีนี้ก็ไลฟ์ทุกทั้งวัน
บาทค่าส่ง 40 บาทจ่ายเองได้ไหม ลูก
มันไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนชุดเดิมเนี่ย
ค้าหน้าคลิป 299 บาทยังจ่ายค่า แล้วจ่ายค่าส่งเองไหมคะเป้า เอาไหม
อ๋อ rerun หรอ
เดี๋ยวให้มาขาย 299แล้วก็ส่งฟรี
TikTok มัน rerun ยังไงวะ
299ส่งฟรีก็ได้
เออได้นะไม่ได้กันเลยเพิ่ม
มัน rerun ยังไงกูจะได้ rerun บ้างกูอยากดัง
ใครกดเข้าตะกร้าแล้วรีบยืนยันเลยครับ
40 วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะโปร199ค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ทำยังไงอ่ะเอาคลิปเก่ามา rerun
ต้องตึ๊ดๆควบคู่ด้วยไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ solution ของการทำให้หลอดเนี่ยลูกค้า
เกือบแสนแล้ว
มันแล้วแต่ลูกค้าแต่ละคนเลย แต่ตัวนี้ที่ไมค์กินเนี่ย ตัวเนี้ยมันคือทำให้ไมค์มีขี้พ่อหวาน้อยเนี่ยพลาดของ
อัดไว้แล้วทำยังไงต่อเธอ
คือมันทำให้เราขี้ง่ายถ่ายคล่องเวลาระบบเนี่ยการแยกอาหารมันเร็วปุ๊บปุ๊บปั๊บขี้
แม่ขายแอร์ไปแล้วเหรอ ไม่อะนะคะ ไม่ได้ขายค่ะ นะคะ นะ ก็คือ ปลดออก นะปลดออกค่ะ
<laughs>
แม่ขายแอร์ไปแล้วเหรอ ไม่อะ
อีลินดาก็ดีเขาดีดีเนาะ
นะคะ ไม่ได้ขายค่ะ นะคะ นะ ก็คือ
อย่าทำอย่างนี้
6ตะกร้า6เลยจบเลย สั่งกันแดดแล้ว255กันแดดได้2หลอดนะคะ255สรุปแล้วเซรั่มสรุปแล้วค่ะเซรั่มกับกันแดดอุ้ยขอบคุณมากค่ะเซรั่มกับกันแดดจะเป็นต้องใช้คู่กันจริงๆมันปังเด้อเชื่อฉันเถอะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะเปิดเจอกดจ่ายตังค์แล้วออกโอ้โหใจร้ายสุดๆไม่แวะคุยเลยตุนอย่างเดียวเออใช่ตุนอย่างเดียวใครที่เคยใช้อยู่แล้วอะเขาเรียกว่าคนใช้เขารู้กันเกิดเปิดมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยกดตุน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 แล้วก็ไปทำธุระเออถ้าใครเพราะว่าเขารอไลฟ์อยู่ราคามีเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นกันแดดได้2หลอดเหรอใช่ค่ะเฉพาะวันนี้นะ ตุนเต็มตู้เลยกันแดดอย่าแช่ตู้เย็นนะขอร้องบอกไหว้แหละอย่าไปแช่ตู้เย็น
เรื่องราววันนี้ไม่
เอาเงินสดมา200เดี๋ยวโอนให้300เมื่อกี้ยืมเอาให้ยายก่อน เอ็นดูเขา
ให้ค่าอะไร
ไม่ให้ค่าอะไรหรอกอยากให้ยายอะ
ขอบใจมากลูก
แม่จอเลิศ
ไม่ได้มาขอตังค์นะ
ไม่ได้มาขอตังค์อยากให้ยาย อย่าหาทำความดีอีก ฉันคนรวยค่ะ FC ฉันรวยเออให้ยายค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวยนะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ยายอย่าขอให้ร่ำให้รวย ยายต้องอวยพรให้ตัวเองก่อนอันดับแรก ถ้าคำพูดคำอวยพรก็ยัง
เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม
อ้าวทำไมต้องซื้อเครื่องปั่นมาอีก
ว้าว ไม่กินคำใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าอ้าปากมาทีนึงโอ้โหจะอ้วกคาโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะดูทำไมอะเนาะดูแล้วอ้วกก็ไม่ต้องดู
พี่เพชรอยู่ทีมแพนเค้กค่ะ กดที่ตะกร้าค่ะ เสียงพัดลมค่ะ ปิดได้ไหมคะมึงมาเสือกอะไรกับพัดลมบ้านกูคะอีตา ฮะ มาสารแหน่อะไรกับพัดลมบ้านกูคะ รีวิวไม่ได้นะคะเพชรยังป่วยอยู่กินปลาร้าไม่ได้ค่ะ 11 โมงอาบน้ำแต่งหน้าเสร็จเที่ยง โอเคขายของกรุบกริบชั่วโมงหนึ่ง บ่ายโมงครึ่งเรียกรถจบบ่าย 3ถึง location เริ่มงานกลับบ้าน6 โมงเย็นแบบลูกคุณหนู กดที่ตะกร้าค่ะลูกวัดโฟมล้างหน้าถ้าซื้อวันนี้แม่แถมให้อีกขวดหนึ่งนะลูก ซื้อ1แถม1ไปเลยเลิศๆ โฟมล้างหน้าซื้อ1แถม1ไปเลยนะลูก พี่เบลวันนี้ถ่ายอีกงานหนึ่งลูก วันนี้ถ่ายรัชดาลูก วันนี้ถ่ายงานที่รัชดาลูก มารับแม่ไหมล่ะหรือว่าจะว่างไหม มารับผู้หญิงที่ทรงพลังไหมลูก มาติดไข้แอป วันนี้แม่ไม่ได้รับบทลำบากลูกวันนี้รับบทถ่ายในสตูดิโอ แอร์เย็นๆลูก เลิศสุดๆวันนี้เป็น feel โปรโมทหนังผ่านห้องแอร์ลูก วันนี้เป็นงานสั้นๆ3 ชั่วโมง อะตอมสวัสดีลูกตายลูกกูหายไปไหนมา3 วัน กูต้องด่าแล้ว หายไปไหนมามึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่มึงบ้าง ตามข่าวบ้างไหม เด้งมา มัวแต่เป็นแรดกับผู้ชายกูว่าแล้ว จะวีนทำไมอ๋อคิดถึงลูกค่ะปกติทุกไลฟ์ลูกต้องโผล่หน้ามาอันนี้3 วันตั้งแต่ดิฉันป่วยไม่สบายดิฉันต้องการการ support ลูกดิฉันไม่มาเลยค่ะ300 500ค่าแท็กซี่ แม่จะไปทำงาน บ่ายโมง ลูกแม่ท้องแล้วมั้งเลิศ อะตอมหนูไปไหนมาลูกคิดถึงเวอร์ อยู่กับผู้ชายผู้ชายไม่ให้จับโทรศัพท์เหรอลูก ผู้ชายไม่ให้จับโทรศัพท์เหรอคะ แม่เคยเป็นนะ moment เนี้ยตอนที่แม่สวยๆอ่ะ คุณทำไมเล่นโทรศัพท์อะครับ ผมไม่ชอบเลยนะครับคุณไม่ให้ความสำคัญกับผมเลยอ่ะ คุณดูอะไรกันนักหนาแค่กระเทยคนเดียวอย่างเงี้ย เลิศปะอ๋อดิฉันเพิ่งตื่นค่ะยังไม่ได้อาบน้ำเนาะยังไม่ถึงเวลาเด้งตัวค่ะ หนูไปเที่ยวกับผู้ชายมาค่ะเออเลิศเลิศสุดๆนะคะ ขึ้นเลขค่ะลูกสาวกูมาแล้ว คนแรกของกูวันนี้ประเดิมการ support แม่ค่าแท็กซี่ค่ะ ขึ้นเลขค่ะ จะมีไหมวะขึ้นเลข เออเลิศมาเร็วเวอร์ลูกสาวกูมาแล้วค่ะ ลูกอะตอม นะคะผู้หญิงที่ทรงพลัง ที่สุด ลูกรักอีกหนึ่งคนของแม่อะตอมได้อยู่ในด้อมแม่ไหมวะถ้าไม่ได้อยู่แม่จะให้เข้าฟรีเพราะอะตอม support แม่เยอะเหลือเกิน อะตอมได้อยู่ในด้อมไหมวะ อะตอมได้อยู่ในด้อมไหมลูกแม่จะให้หนูเข้าด้อมฟรี ใช่เพชรดูบ้านเช่าบูชายัญอะตอมลูกกูได้อยู่ในด้อมไหมวะกูจะให้ลูกกูเข้าด้อมฟรีด้อม VIP อ่ะ อะตอม add บ้านเขียวแม่มาได้ไหมลูกเพชชี่ Official แม่จะดึงเข้าแบบเลิศๆแหละเพราะว่าหนูชำระเงินเยอะเวอร์ add บ้านเขียวแม่มาเพชชี่ Official ดึงเข้าทันทีค่ะเลิศๆ ว้ายเด้งมาแล้ว500 บาทลูกสาวกูเลิศ ตื่นมาได้รับทรัพย์รับเฮงราคา500เลิศ ขายน้ำพริกไม่ได้ช่างมัน ไม่ต้องไปอิจฉาเขาลูกเขาโอนทุกวันวันละ500มึงคิดว่าเขาหมดเงินกับกูเท่าไหร่แล้วเดือนเนี้ย ไม่ต้องไปอิจฉาเขาค่ะเขาโอนเงินให้กูเดือนหนึ่งเกือบ เรียบร้อยค่ะ แม่ดึงเข้าแล้วนะลูกอะตอมจบเข้าได้เลยค่ะ ด้อม VIP มีแต่คนรวยๆเท่านั้นที่อยู่ค่ะ แม่ดึงเข้าแล้วนะลูก ด้อมที่มีแต่คนรวยหลัก10 ล้าน5 ล้าน อีฟูจิถ้ายังปากประชดอยู่กูจะบล็อกนะคะ ตอแหลกูตั้งแต่จะ support แล้ว ถ้ายังตอแหลอยู่กูจะบล็อกนะคะกูให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ เขาจ่ายเงินเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าค่ะ ตอแหลตั้งแต่ขึ้นตะกร้าน้ำพริกสิจะกด โอ้ย ลูกสาวกูทอดไข่นานเวอร์ รถทอยไม่ได้เล่นเลยค่ะ โอ้ยวันนี้ต้องสระผมก่อนอาบน้ำสระผมแล้วก็ไปทำผมที่สตูดิโอ เลิศเลิศให้เขาม้วนโลให้เก๋ๆ ไม่เอาผัดผักไข่เจียวหญิง เอาอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่กูต้องการที่สุดตอนนี้เลยนะข้าวสวยหนึ่งจานโรยพริกผงบนข้าวสวยแล้วเอาน้ำปลาโรยต่อเนื่องแล้วก็ไข่เจียวโปะแค่นั้นเลยเลิศๆข้าวเยอะๆเอาแบบให้กูอิ่มเลยอ่ะเพราะกูไม่รู้ว่ากูไปทำงานกูจะมีข้าวกินไหมอีดอก ไม่รู้ว่ากองถ่ายเขาจะมีข้าวให้หรือเปล่า ขอโรยพริกผงบนข้าวสวย แล้วก็น้ำปลาจบ ไข่เจียวโปะมาเลยหนึ่งแผ่น อิ่มเลยล่ะเลิศๆอาหารที่ลูกคุณหนูเลือก แล้วก็กินยาอีก2 เม็ด นั่งแท็กซี่เลิศๆไปทำงานโอ้ยชีวิตลูกคุณหนู6 โมงเลิกงานเอาเงินค่าตัวทั้งหมดไปช้อปปิ้งที่ห้วยขวางซื้ออะไรที่มันดีๆต่อสุขภาพวิตามินบีซื้อเครื่องสำอางซื้อของดีๆมาให้แฟนคลับ แล้วก็เดินทางกลับจบ มาขายของต่อตอนกลางคืน เลิศๆ